สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือน มีนาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า สำหรับราศีที่จะพูดถึงก็คือชาวราศีตุล แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทองมหาเศรษฐีก็ติดต่อ มาทางเบอร์โทรศัพท์นะมา add add ไลน์ถ้าเกิดเป็นไลน์มันก็จะขึ้นเลยนะที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด หก อีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด หก มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เดี๋ยวดูดูกันส่วนตัว ดูกันสองต่อสองนะดูกันเปิดเปิดกล้องก็ได้ไม่เปิดกล้องก็ได้ตามสบายค่าสัตว์ค่าค่าครูก็ตามกำลังศรัทธา นะสำหรับท่านที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์อยู่แล้วก็คงไม่ต้องพูดกันแยะเพราะว่ารู้เรื่องหมดแล้วการพยากรณ์แบบนี้อาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นอะไรที่มันกว้างมาก นะเพราะหนึ่งราศีมีคนเกิดเป็นล้าน ราศีหนึ่งก็มีสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันยี่สิบแปดวันมั่งนะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ที่ผ่านมาในช่วงนี้มีข่าวดีอยู่สำหรับชาวราศีตุลนะข่าวดีเรื่องของโชคลาภด้วยเดี๋ยวมาว่ากันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ที่ผ่านๆมาสำหรับชาวราศีตุลค่อนข้างจะบางท่านทุลักทุเล ท่านที่ทำงานประจำรู้สึกว่าเครียดกับงานประจำเครียดกับหัวหน้าเครียดกับเพื่อน ในที่ทำงานเดียวกัน ทำงานมาเงินเดือนออกมาแป๊บเดียวเผลอแผลบเดียว เงินหมดอีกแล้ว อยากจะเก็บเงินก็ไม่มีเงินเก็บ แล้วก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ถ้ายังไงที่ท่านที่ทำงานประจำยังไงหารายได้อีกสักหนึ่งช่องทางหรือว่าสองช่องทาง เพื่อจะได้ต่อต่อยอดได้ ในเรื่องของมันไม่ต้องไปฝากชีวิตไว้กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะลองทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนและบางท่านที่เป็นเจ้าของเป็นผู้ประกอบการเองในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเป็นร้านนวดหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าลูกค้าเงียบ คือเงียบจาก เงียบจากเดิมเยอะ บางท่านติดค่าค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟบางท่านโดนตัดไฟตัดน้ำแต่ก็ทุลักทุเลแล้วก็ช่วงนี้ยังหยิบยืมใครไม่ได้มันเหมือนกับดวงมันปิดไปหมดเลยนะสำหรับชาวราศีตุล แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังดีและสำหรับท่านที่มีคู่รักแล้วเราหองระแหงกันมานาน ได้เลิกล้างกันแล้วนั่นที่ผ่านมาในช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังนอนไม่หลับอยู่ นอนนอนร้องไห้กระเสาอยู่คนเดียวในห้อง รอรับโทรศัพท์ของหนุ่มรูปงาม ยังตัดขาดไม่ได้สักทีส่องเฟซบ้างแต่ก็โดนบล็อกติดต่อไม่ได้สักทีนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันก็แปลว่าชีวิตเรามันกำลังจะเจอในสิ่งใหม่ๆไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่หายไปมันแล้วเราชีวิตมันจะล้มละลายทุลักทุเลมันไม่ใช่ขนาดนั้นแปลว่าสิ่งดีๆกำลังเริ่มเริ่มต้นนะอะไรที่มันไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไปเอง อะไรที่มันใช่เดี๋ยวมันจะเข้ามาเองเอาเป็นว่า ในช่วงนี้บางท่านเริ่มทำธุรกิจ ใหม่ๆนะทำงานไปด้วยแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวไปด้วยเริ่มต้น ในช่วงที่เริ่มต้นอาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ช่วงหนึ่งถึงที่วันที่สิบห้านี้เริ่มมีลูกค้าเริ่มมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นเยอะขึ้นนะงานการก็จะเริ่มล้นมือแล้วสตุ้งสตังก็จะวิ่งเข้ามา ถ้าท่านเริ่มทำในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าในระยะยาวสำเร็จ สำเร็จแน่นอน นะแต่ในช่วงหนึ่งถึงถึงสิบห้านี้ก็ถือว่าเริ่มมีการเงินการทองที่ดีขึ้นนะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลอยู่แค่เอื้อม อีกนิดเดียวสำหรับชาวราศีตุลพูดถึงเรื่องการค้าการขายอาจารย์สมัยวัยรุ่นอาจารย์ก็ชอบค้าชอบขาย ยังไงค้าขายดีสุดยังไงก็ดีกว่ากินเงินเดือนมีความเสี่ยงไหมเสี่ยงสมัยเด็กๆอาจารย์อยู่ <coughs> อยู่กับยาย สมัยก่อนมันมันไม่ได้ชื่อจังหวัดสระแก้วอยู่ปาจีนก็ เรียนอยู่ที่ อำเภออรัญอรัญญประเทศตอนเช้าอาจารย์ก็ตื่นแต่เช้ายายก็แงะจากที่นอนไปขายของกับยายขายขายให้เขมร ก็สนุกดียังไงถ้าทำงานประจำแล้วหาการค้าการขายสนุกดีนะเพราะว่าอาจารย์ก็ก็ชอบค้าชอบขายเหมือนกันอาจารย์รู้สึกว่ามันมันยังไงมันก็ยังเห็นสตุ้งสตางค์เพราะคนรวยส่วนใหญ่ก็ค้าขายทั้งนั้นแล้วในช่วงนี้ค้าขายออนไลน์ดีไหมดี ยังไงเอาขึ้นมาในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ได้ มันมีพลังมหาศาลเลยสำหรับท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์โพสต์เข้านะถ่ายรูปทำเป็นวิดีโอเข้า แต่ก็ในสมัยนี้ดีกว่าตอนที่อาจารย์เด็กๆแยะสมัยเด็กๆทุลักทุเลไปยายก็หาไปอาจารย์ก็ไปช่วยยายก็ไปตำส้มตำอาจารย์ก็ไปขายไก่ย่างควันขโมงนะขายให้เขมรเพราะมันติดสมัยก่อนมันมี มันก็จะมีสงครามสมัยตอนอาจารย์น่าจะอยู่ประมาณป หนึ่ง ป สองยังไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ยายก็แงะไปขายของด้วยไปก็ไปนั่งไปนั่ง ปิ้งมั่งไม่ปิ้งมั่งตามภาษาเด็กนะแต่ก็สนุกดี เอาเป็นว่า ในเรื่องของการค้าการขายจะดีนะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยพูดเรื่องตัวเองเดี๋ยวยาวไปหน่อยนะจะสำเร็จนั้นและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับชาวราศีตุลก็คือท่านที่มีเกณฑ์เดินทาง เดินทางไป หรือไม่ก็จะมีคนเดินทางมาหาเราจากต่างประเทศจะได้รับข่าวดีจะได้เขาเรียกว่าจะได้ข่าวจากคนแดนไกลจากคนไกลไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่าที่จะติดต่อกลับมานะแล้วท่านที่อยากจะไปต่างประเทศก็จะสำเร็จในช่วงนี้ แล้วสำหรับเรื่องของการเงินอาจารย์บอกเลยว่าโชคลาภเด่นมากสำหรับชาวราศีตุล มีไพ่โชคลาภขึ้นมาอาจารย์ไม่ต้องบอกชื่อไพ่แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่รู้ ไม่รู้จักถ้าถ้าท่านไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนความหมายของไพ่นะแล้วการเงินการทองค่อนข้างที่จะดีในช่วงนี้ถือว่าดีนะคล่องตัวนะแล้วเรื่องของคนโสดช่วงนี้คนโสดจะได้คู่ เป็นได้คู่เจอคนหน้าตาดีคนมีน้ำใจนิสัยดี ผู้หญิงก็จะได้เจอคนดีๆผู้ชายก็จะได้เจอคู่ที่เป็นผู้หญิงที่ดีด้วยนะการงานการเงินความรักสุขภาพฝากนิดนึงอย่าคิดแยะสำหรับชาวราศีตุลมีเรื่องกุ้มใจเยอะนะส่วนใหญ่จะกุ้มใจเรื่องของการเงิน อย่าไปกุ้มเพราะกลุ้มแล้วเดี๋ยวการเงินมันไม่ไม่วิ่งเข้ามาแล้วฝากนิดนึงสำหรับท่านที่ทำอะไรแล้วมันติดติดขัดขัดไปจัดบ้านให้สะอาดอะไรที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไป ไฟกลางบ้านให้สว่างไม่อยากพูดแยะนะเรื่องพวกนี้บอกกันทุกคลิปแล้วท่านที่ยังยังชอบไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนต้นไม้ต้นไหนก็แล้วแต่ ถ้าเลิกบนบานขอก็คือขอเลยพอได้มาแล้วแบ่งปันให้ใครก็ได้ไม่ต้องกลับไปที่เก่าถ้ากลับไปที่เก่ามันก็จะตันตันจนของเน่าของบูด บางทีได้กันจนแบบล้นวัดแล้วก็ไม่ได้ไปไหน ก็เน่าเสียหมดขึ้นราอยู่อย่างนั้นถ้าได้แล้วเอาไปแบ่งปันให้กับคนที่เขายังไม่มีจะกิน เดี๋ยวบุญกุศลมันจะไหลเวียนอยู่อย่างนี้ถ้าเราปลูกถูกที่ปลูกต้นบุญเดี๋ยวเราก็จะได้กินผลบุญนะเอาไปให้คนที่ยังไม่มีสตสตางค์กินคนไร้บ้านเอาไปให้หมาเอาไปให้เด็กที่ยังไม่มีจะกินคนแก่คนชราโรงพยาบาลที่ยังไม่มีสตุ้งสตางค์แยะ เอาไปบริจาคพวกนี้เดี๋ยวบุญจะกลับมาเอง นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีตุลก็คงจะมีเพียงเท่านี้สุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีตุลจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสวัสดีครับ